วันนี้ย่าจะมาต้มเค็มกระดูกหมู มารับชมกันนะคะ ต้มเค็มกระดูกหมู ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาต้มเค็มกระดูกหมู วันนี้ทำกับข้าวสองอย่าง ผัดกะหล่ำปีไปแล้ว นี่ต้มเค็มกระดูกหมู ย่าจะใส่กระเทียม ใส่ซอสไปแล้ว แล้วก็ใส่กระเทียม อันนี้จะใส่กระเทียมเลย ใส่เป็นหัวๆนี่แหละ ปรุงรสก่อน ก็จะใส่ชูรสหน่อยก่อน ผัดกะหล่ำปีเสร็จไปแล้ว นี่ก็จะต้มเค็มกระดูกหมู กระดูกหมูย่าจะเอาชิ้นใหญ่ๆเลยอะเอาเคี่ยวให้มันเปื่อย ใส่น้ำตาลหน่อย ปรุงรสเข้มข้น ใส่สัก2ช้อน ใส่ซอสฝาเขียวอีกหน่อย เดี๋ยวไม่เค็มแล้วก็ใส่น้ำปลา ใส่ซอสดำหน่อย ให้หมูออกดำๆหน่อย ซอสดำหวาน หมูต้องเคี่ยวนานอ่ะ ใส่ซุปคนอร์หน่อย หมดแล้วเนี่ย ซุปคนอร์ก้อนหนึ่ง นี่ก็จะล้างหมู เนื้อจะใส่หมูไปเลย เดี๋ยวพอใส่ชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็น กระดูกหมูอ่อนหรือใบพัดอันเนี้ย ใบพัดหมูอ่ะ เนื้อจะเยอะ กระดูกมันจะกรอบ ใส่ไปก่อน เดี๋ยวมีฟองเราก็ช้อนฟอง แล้วเคี่ยวให้เปื่อย เดี๋ยวเอากระดูกอีกหน่อย ใส่กระดูกหมูอีกหน่อย เนี้ยเคี่ยวให้เปื่อยอีกนานเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องช้อนฟองหน่อย อันนี้ใส่ไอ้นั่นไว้ที่อร่อย เนี่ย
ผักอะไรมั่งอ่ะ
พอแล้วนะ
กะหล่ำเน่านะที่เอาออกมาเนี่ย
เอาออกมามา
มันจะเน่าอะเนาะ
เหี่ยวแล้วไม่สด
ชอบซื้อของกิน แช่ตู้เย็นมันอยู่ได้แค่อาทิตย์สองอาทิตย์ผัก
ต้องทำให้หมด
ไม่แพ็คสุญญากาศมันน่ะ อากาศเข้าอย่างนั้นแหละ
ช้อนฟองให้ออกก่อน ฟองเยอะเลย ช้อนฟองเรื่อยๆแหละ เดี๋ยวข้าวออก เดี๋ยวให้เดือด เคี่ยวอีกนานเลยอ่ะ
จำไม่มา
แต่ยังไม่มา เคี่ยวอีกนาน ฝาปิดไม่ได้ด้วย เพราะว่าฝาเย็บไม่มี เดี๋ยวต้องหมักหมูชิ้นนี้ไว้ให้แตมเขาทอดหน่อย หมักหมูชิ้นอีกรอบ ยังไม่ได้สต๊อปนี่หว่า พูดเรื่อยเลยอะ สต๊อปไปก่อน ก็น้ำงวดลงไปเยอะแล้ว แต่ต้องให้แห้งอีกหน่อย ต้องรอให้เปื่อยอีกพักใหญ่อะ ก็วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ก่อน แล้วเพราะรออีกนานเลยฝ่าเขาจะเปื่อยกระดูกหมู วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ละค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะมาต้มเค็มกระดูกหมู มารับชมกันนะคะ ต้มเค็มกระดูกหมู